เมื่อลุยน้ำไปถึง เขาก็ได้แต้มต่อทันที หากเป็นในวงดัมมี่ เขาคงจั่วได้ไพ่สองดอกจิกกับแหม่มโพธิ์ดำพร้อมๆกัน เปรียบเสมือนสเปโตในเกมชีวิตอันยิ่งใหญ่ มันเป็นบ้านของนายประยง ที่เป็นอัมพาตภรรยา ลูกสาวอายุ 11 ปีอีกคนหนึ่ง ทั้งหมดถูกจับเป็นตัวประกันทันที ตำรวจ 250 นาย จากทุกสภอ.ของจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาสมทบอย่างเต็มกำลัง นี่คือการยกกำลังเข้าจับกุมอาชญากร ครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของเมืองไทย กลิ่นคาวเลือด คลุ้งคละอวนอบตลบเตลิด ไปทั่วทั้งบ้าน ของเหลวสีแดงฉานข้นขุ่นคลัก ที่เรียกกันว่าเลือดกำลังทลายทะลักออกมาจากศพแต่ละศพทำให้หลายคนเบือนหน้าหนีด้วยความสะอิดสะเอือน ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ทนไม่ไหวกำลังวิ่งออกไปอาเจียนอย่างสุดกลั้น ร่องรอยของคมกระสุนที่ทิ่มเจาะทะลุทะลวง เข้าไปในแต่ละร่างนั้น มันชัยฉีกอนูเนื้อ ให้กระจุยกระจาย เกลื่อนกล่นทะลักล้นออกมาแบบไม่มีชิ้นดี บนบ้านไม้หลังนั้น ซึ่งเป็นสถานที่จบชีวิต ปลิดวิญญาณ ไม่ได้มีเพียงแค่ศพเดียว หากแต่มากมาย เรียงรายถึง6ศพด้วยกัน ทุกศพปรากฏร่างไร้วิญญาณ ของชายฉกรรจ์ล้วนๆ ที่อยู่ในสภาพนอนตาย ด้วยการถูกใส่กุญแจมือไขว้หลัง ทั้งอาวุธปืน แบบสามัญประจำกาย และอาวุธสงคราม ทรงประสิทธิภาพสูงสุด ในการทำลายล้าง ตกเกลื่อนกลาดอยู่รอบข้าง พร้อมปลอกกระสุนปืน อีกนานาชนิดนับไม่ถ้วน ที่นี่คือสมรภูมิเลือด หรืออะไรกันแน่ แต่เท่าที่ทุกคนรู้ มันเกิดขึ้นในเวลาเพียงแค่อึดใจเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 200 นาย พร้อมกองทัพผู้สื่อข่าว สื่อมวลชนอีกเกือบ100ชีวิต รายล้อมรอบบ้านหลังนั้น อย่างเอาเป็นเอาตาย นี่คือข่าวใหญ่ที่ดังที่สุด เมื่อปลายปีพ.ศ. 2541 มันเป็นคดีเลือดของการจับกุมแก๊งค้ายาบ้า และมือปืนรับจ้าง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก๊งหนึ่งของประเทศไทย และเป็นการวิสามัญฆาตกรรมที่โด่งดังที่สุดอีกคดีหนึ่งของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เพราะหนึ่งใน6ศพนั้นคือร่างไร้วิญญาณของผู้ลิขิตตำนานเรื่องนี้ โจด่านช้าง เช้าตรู่วันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2541 ขณะที่อุทกภัยกำลังลามไหล ท่วมท้นอย่างบ้าคลั่ง ไปทั่วประเทศไทยในเกือบทุกภาค ที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็ประสบกับภัยธรรมชาติดังกล่าวนี้เช่นกัน ระดับน้ำท่วมสูงเกือบ 2 เมตร ทลายไหลเข้าไปในเกือบแทบทุกอำเภอ ในความทุกข์ระทม เงียบงัน และชื่นช่ำของบรรยากาศแบบชนบท รถปิกอัพคันหนึ่ง บรรจุชายฉกรรจ์6คน กำลังเล่นทะยานอย่างรวดเร็ว เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ของตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี จุดหมายปลายทางของพวกเขา อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสุพรรณ ถ้าเป็นการเดินทางไปอย่างสามัญคงเป็นเรื่องปกติ หากแต่อาวุธสงครามครบมือที่ปรากฏอย่างโจ่งแจ้งเบื้องท้ายกระบะนั้นทำให้ชาวบ้านที่พบเห็น รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งสภอ.สองพี่น้องทันที หัวหน้าทีมของคนกลุ่มนี้คือโจด่านช้าง หัวหน้าแก๊งค้ายาบ้าที่มีชื่ออยู่ในแบ็คลิสต์ของปปส.และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ ชื่อนี้ไม่ธรรมดาและเป็นชื่อพิเศษสุดยิ่งกว่าชื่อใดๆในสมัยนั้น ด้วยเครือข่ายโยงใยและมูลค่านับร้อยล้านบาทของการจำหน่ายยาบ้าในแต่ละปี โจด่านช้างกบดานนานนิ่งสงบเงียบมานานกว่า2 ปีอย่างไร้ร่องรอย เขาก็ปรากฏกายให้สาธารณชนเห็นได้อย่างไร วัตถุประสงค์หลักอันเป็นที่มาแห่งกำหนดการสำคัญที่พ่วงเพิ่มมาพร้อมกับความตายในคราวนี้ มีเป้าหมายอยู่ที่บ้านของนายอุบล หรือเล็กบุญช่วย โจด่านช้างเดินทางมาเพื่อทวงหนี้แค้น จากการถูกหักหลังเงินค้ายาบ้าจำนวนเหยียบล้านบาท ที่นายอุบลเบี้ยวไป แค้นนี้อาจไม่ใหญ่หลวงเท่าใดนักสำหรับคนค้ายาบ้าแต่ในเหลี่ยมคมของวงจรยาร้ายกาจระดับโลกมันก็ต้องมีการเช็คบิล เพื่อปิดบัญชีแค้นแห่งศักดิ์ศรีให้ได้เร็วที่สุด ดอกเบี้ยแห่งการทรยศที่ทบต้น กลบเป็นเงินลงทุน มากมายหลายตลบสุดท้ายแห่งงบดุล แน่นอน มันคือความตายเพียงสถานเดียวเท่านั้น บ้านของนายอุบล รายล้อมด้วยเวิ้งน้ำที่ท่วมท้นเกือบมิดศีรษะจากรถปิกอัพ โจด่านช้างพาสมุนของเขาพร้อมอาวุธสงครามครบมือ ลงเรือมุ่งไปยังบ้านของนายอุบลทันที เมื่อชะตายังไม่ขาดความตายยังฟาดมาไม่ถึง ทันทีที่รถของโจด่านช้าง จอดลงห่างจากบ้านของเหยื่อไปเพียง50 เมตร นายอุบลกับครอบครัว ซึ่งพ่วงเพิ่งไปด้วยเมียหนึ่งลูกสองก็รีบหนีตายออกทางหลังบ้านไปทันที มัจจุราชเดินทางมาตอกบัตรคลาดคลากับทุกชีวิตบนบ้านหลังนี้ ในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง10 นาที ถ้าน้ำไม่ท่วม อะไรจะเกิดขึ้นคงเดาได้ไม่ยาก เมื่อเจอบ้านว่างเปล่าความเครียดแค้นยิ่งร้อนแรงยิ่งขึ้นถ้าเจอมันอีกครั้ง มันต้องตายอย่างแน่นอนเสมือนกลเกมแห่งบาปกรรมและการฆ่าที่ต้องดำเนินไป วินาทีเดียวกับที่โจด่านช้างกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า50นาย ก็เดินทางมาถึงบ้านหลังนั้นทันที เช่นเดียวกันทุกอย่างที่รายล้อมรอบบ้านถูกปิดล้อมยิ่งกว่าปิดประตูตีแมว หรือพยักจะจนตรอก หมากเกมนี้น่าจะจบลงไปแล้ว ในไม่กี่นาทีต่อจากนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รายล้อมอยู่รอบด้าน พ่วงเพิ่มขึ้นเป็นหลายร้อยนาย เป็นอุปสรรคชีวิตที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้โจด่านช้าง ไม่มีทางหนีออกไปได้ คือผืนน้ำที่ท่วมอยู่เป็นอุปสรรคสำคัญในการหลบหนีของเขาและก็เป็นอุปสรรคสาหัสเช่นเดียวกันสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โอบล้อมเพื่อกระชับวงบีบเค้นเข้ามา รวมทั้งภูมิประเทศรอบข้าง ยังเป็นทุ่งนาโล่งกว้าง มีระดับน้ำท่วมขังสูงถึง150เซนติเมตรไม่มีใครหน้าไหนสำหรับคนฉลาดที่จะกล้าเสี่ยงชีวิตเข้ามาหรือออกไปเพื่อเป็นเป้านิ่งกลางน้ำเวิ้งว้างแบบนั้นแน่นอน แล้วชะตาชีวิตก็ถูกกำหนดขึ้นสำหรับประสบการณ์แห่งความเป็นมหาโจรของพวกเขา โจด่านช้างตัดสินใจหนีออกไปทางด้านหลังบ้านที่มีบ้านของชาวบ้านอีกหลังหนึ่ง ห่างจากบ้านหลังแรกไปประมาณ100เมตร เมื่อลุยน้ำไปถึงเขาก็ได้แต้มต่อทันที หากเป็นในวงดัมมี่ เขาคงจั่วได้ไพ่2ดอกจิกกับแหม่มโพธิ์ดำไปพร้อมๆกัน เพราะบนบ้านหลังนั้นที่เปรียบเสมือนสเปโตในเกมชีวิตอันยิ่งใหญ่ มันเป็นบ้านของนายประยงครุฑใจที่นอนป่วยเป็นอัมพาต ซึ่งอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกสาววัย11ปีอีกคนหนึ่งทั้งหมดถูกจับเป็นตัวประกันทันที ครอบครัวครุฑใจจึงเป็นเกราะป้องกันให้กับแก๊งค้ายาบ้าแก๊งนี้ได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันข่าวการล้อมจับโจด่านช้างก็แพร่สะพัดออกไปอย่างคลึกโครม รวดเร็ว กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก250นาย จากทุกสผอ.ของจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ได้รับคำสั่งด่วนที่สุดให้เดินทางมาสมทบ อย่างเต็มกำลังโดยทันทีแทบจะเรียกได้ว่านี่เป็นการยกกำลังเข้าจับกุมอาชญากรครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในเมืองไทยที่ต้องจารึกไว้เลยก็ว่าได้ ยิ่งไปกว่านั้นที่กองบินกรมตำรวจ เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง ได้เหินเวหาขึ้นสู่ฟากฟ้าอย่างรวดเร็ว อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นคือพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดาสั่งการด่วนให้รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปรามมือขวาของท่านบินด่วนเพื่อเดินทางไปคลี่คลายคดีนี้อย่างเฉียบพลันทันที มือปราบพระกาฬคนนั้น นั่งด้วยความเป็นกังวลในฮอ วิทยุสื่อสารและโทรศัพท์มือถือส่วนตัวทำงานอย่างหนักหน่วงทุกวินาทีแทบลุกเป็นไฟ นายตำรวจคนสนิทที่ติดตามให้ท่านเซ็นชื่อในเอกสารสำคัญบางชิ้น ชื่อนั้นคือสามัญนามที่อาชญากรรมทุกคนต่างได้ยินชื่อแล้วสยองครั่นคล้ามเพราะภายใต้ลายเซ็นอันเหยิงยุ่ง ปรากฏชื่อตัวบรรจงต่อท้ายว่า พลตำรวจเอกสล่างบุญนาค เวลาเลยล่วงไปเกือบเพล ทั้งฝ่ายผู้รักษากฎหมายและฝ่ายกระทำผิดกฎหมาย ยังรอคุมเชิงกันอยู่ ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในนาทีต่อไป ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์ ลงจอดในบริเวณใกล้เคียง บนบ้านเริ่มมีการเคลื่อนไหว โจด่านช้างและลูกน้องพ้องเพื่อน รีบทำบังเกอร์ด้วยการนำกระสอบข้าวสารมาวางกองซ้อนๆกัน ไว้บริเวณประตูหน้าบ้าน พลตำรวจเอกสล่างบุญนาคสั่งให้กลุ่มโจรวางอาวุธและปล่อยตัวประกันออกมาแต่ทุกอย่างก็ดูจะไร้ผลโดยสิ้นเชิงโจด่านช้างไม่ยอมไม่เคลื่อนไหวไม่ตอบโต้ไม่มีปฏิกิริยา ทุกอย่างเงียบงัน ตั้งรับในห้วงวินาทีแห่งการรอจังหวะแห่งเวลา ในความคิดสลัวลางของสุนัขจนตรอกที่เจอซอยตัน พวกเขามีความคิดคำนึงอยู่เพียงสองทางเท่านั้นคือ การยอมมอบตัว และปล่อยตัวประกันทั้ง3ชีวิตหรือแหกวงล้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจออกไปเส้นทางแรกแน่นอนจุดจบของเขาคือการชดใช้กรรมอยู่ในคุกอาจจะตลอดชีวิตนี้ หนทางที่สอง เขาต้องเลือกเอาระหว่าง หากไม่ได้รับอิสรภาพดังที่หวังและตั้งใจหนทางที่รอดเหลือรออยู่อย่างเดียว นั่นคือความตายเพียงสถานเดียว คนที่ไม่เคยตายหรือจะรู้รสชาติแห่งความน่ากลัวและความเจ็บปวดของมัน แล้วโจด่านช้างก็ตัดสินใจ เขาประกาศก้องไปทั่วท้องน้ำว่าเขาต้องการพบพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง รองผู้บังคับการกองปราบ ยศและตำแหน่งในขณะนั้นเพียงคนเดียวเท่านั้นหากจะมีการมอบตัวเกิดขึ้นในซีนต่อไปของภาพยนตร์แห่งเลือดเรื่องนี้ ที่กำลังถ่ายทำอยู่ พื้นฐานแห่งชีวิตอาชญากรรม ที่เขาต้องการพบผู้การคนดังแห่งกองปราบคนนี้ตามประวัติของเขาโจด่านช้างเคยถูกผู้การอัศวินจับมาแล้วครั้งหนึ่งที่ภาคใต้ในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่อาจเป็นเพราะความไว้วางใจในความเป็นส่วนตัวของลูกผู้ชายหรือเพราะเขาต้องการหลักประกันแห่งชีวิตและลมหายใจก็เป็นได้เสียงเรียกร้องของเขาเป็นผล ด้วยเหตุของ3ตัวประกันตาดำๆที่ไม่รู้อิโนอิเน อีก1 ชั่วโมงต่อมา เมื่อนายตำรวจมือปราบชื่อดังที่อาชญากรคนนี้ต้องการตัวเดินทางมาถึงสถานที่เกิดเหตุนาทีสำคัญแห่งชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นเสียงใบพายที่กระทบน้ำเป็นจังหวะอย่างเชื่องช้านั้น สั่นสะท้านเข้าไปในโสตประสาทและหัวใจ ตลอดจนความรู้สึกของนายตำรวจใหญ่คนนี้อยู่ไม่ใช่น้อย เข็มวินาทีที่กระเดี้ยกระดิกไปในแต่ละคลิกผนวกกับลำเรือที่เคลื่อนใกล้เข้าไปยังบ้านหลังดังกล่าวทุกลมหายใจนั้นผู้การอัศวินคิดอะไรอยู่ มันคงยากนักที่ใครจะรับรู้ ผู้การอัศวินพายเรือไปเพียงคนเดียวด้วยตัวเปล่าร้างไร้ซึ่งอาวุธชนิดใดๆทั้งสิ้นตามคำร้องขอแก่บังคับของโจด่านช้างหากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาคงจะต้องมีชีวิตที่สูญสิ้นไปอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันภูมิประเทศแวดล้อมรอบข้างกำลังตำรวจค่อยๆคลี่คลุมบีบรัดบ้านหลังนั้นแคบเข้าไปทุกขณะ บางคนลงทุนลงน้ำคลืบคลานเข้าไปอย่างเชื่องช้า อาวุธปืนถูกห่อบรรจุเข้าไปในถุงพลาสติกอย่างระแวดระวังเพราะถ้ามันเปียกน้ำประสิทธิภาพของมันคงเป็นเพียงเศษเหล็กอันหนักอึ้งท่อนเดียวเท่านั้นที่ไม่สามารถทำอะไรได้ วิทยุสื่อสารต้องเลิกใช้ สำหรับกำลังพลที่คลืบคลานเข้าไปในน้ำ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์การเจรจาและวาจาแห่งจิตวิทยาระหว่างผู้กองอัศวิน และโจด่านช้างเพียงสองชีวิตเท่านั้น ทันทีที่ลำเรือเทียบสะพานไม้หน้าบ้านโจด่านช้าง เดินออกมาที่หน้าประตูพร้อมสมุนขนาบข้างซ้ายขวาอาวุธสงครามกระชับมั่น ครบมือทั้ง6ชีวิต เงียบงัน งันเงียบ วังเวง ราวกับตกอยู่ในนรกไม่มีใครรู้คำพูด หรือคำเจรจา ว่าดำเนินไปในรูปแบบไหนเช่นไร ข้อต่อรองข้อตกลง ระหว่างผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กับกลุ่มโจร ยังคงดำเนินต่อไป นานราวชั่วกัปชั่วกัลป์แล้วในที่สุด โจด่านช้างพร้อมสมุนอีก5ชีวิตก็ยอมจำนนเขาปล่อยตัวประกัน3คน พ่อแม่ลูกออกมาอย่างครบถ้วนแบบไร้รอยขีดข่วนพร้อมกับกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จู่โจมเข้าไปยึดอาวุธจากกลุ่มโจรจับกุมใส่กุญแจมือได้อย่างครบถ้วนกระบวนความ เสียงตบมือชัยโยโห่ร้อง ดังก้องไปทั่วท้องน้ำสำหรับความยินดีแห่งความสำเร็จจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้แสงไฟแฟลชวูบวาบละลานตา กล้องวิดีโอจากทีวีทุกช่อง บันทึกภาพประวัติศาสตร์ดังกล่าวลงม้วนเทปได้อย่างเอิกเกริก เรื่องราวรือจบสิ้นเพียงเท่านี้แต่ทว่ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ และกลุ่มโจร เมื่อเดินมาถึงใกล้ที่จอดเรือกลับหยุดชะงักหันกลับไปยังบ้านหลังนั้นอีกคำรบเมื่อทุกคนเข้าไปบนบ้านไม้ชั้นเดียวหลังนั้น ไม่กี่อึดใจต่อมา เสียงปืนก็ระเบิดแผดก้องกัมปนาทขึ้น ราวกับข้าวตอกแตกพื้นน้ำสะเทือนเลือนลั่นหลายคนก้มหมอบหลบคมกระสุนกันพลวันอย่างทุลักทุเล มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้น พร้อมกับกลิ่นควันปืนที่ยังไม่จางหาย กลิ่นคาวเลือดก็โพล่งพลุ่งซึมแทรกขึ้นมาในบัดดล 6 ชีวิตของนักค้ายาบ้าแก๊งใหญ่ ที่ยอมปล่อยตัวประกันโดยไม่มีข้อแม้ 6 ชีวิตของกลุ่มมือปืนรับจ้างที่ยอมมอบตัวโดยไร้เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น 6 ชีวิตโจรโฉดที่ปล้นสะดมมามากมายหลายสิบคดีที่ยอมชดใช้กรรมที่ตัวเองสร้างไว้โดยดุษฎีแต่ในบัดดลที่พวกเขาต้องกลายกลับเป็นเพียง6ซากศพที่ตายโหง อย่างน่าอนาถ และอนาถาประกอบไปด้วย โจด่านช้างหรือนายสุภฤกษ์เรือนใจมั่น นายสุบิน เรือนใจมั่นน้องชาย นายยิ้วปริวัติสกุลแก้ว นายประสิทธิ์โพหอมนายสุชาติปานบุญ นายหัสนุศรีบุญเพ็ญ กรมตำรวจในสมัยนั้นแถลงข่าวการตายของพวกเขาเพียงสั้นๆแต่ได้ใจความว่าหลังจากที่โจด่านช้างและสมุนยอมจำนนเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมพาตัวพวกเขาทั้ง6คน ออกมานอกบ้านแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พากลับเข้าไปสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง เพื่อค้นหาอาวุธปืนที่อาจซุกซ่อนไว้ระหว่างนั้นบางคนได้ตัดสินใจกระโดดแย่งอาวุธปืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น กลุ่มโจรทั้ง6คน ถูกวิสามัญฆาตกรรมจนหมดสิ้น สังคมประชาชนสื่อมวลชนวิพากษ์คดีเลือดเรื่องนี้กันไปทั่วประเทศถึงการวิสามัญฆาตกรรมอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ในหลากหลายประเด็น อาทิตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่แก๊งค้ายาบ้าอันยิ่งใหญ่ของโจด่านช้าง สมควรแล้วหรือ ที่จะสังเวยชีวิตและถูกลงทัณฑ์เถื่อนในรูปแบบนี้ หรือมีเบื้องหลังอำพรางอีกมากมายทั้งเรื่องการเมืองพรรครัฐบาล พรรคฝ่ายค้านหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องในทางอ้อม หลากหลายเรื่องราว เวิ้งน้ำที่นั่นหลังจากกระสุนปืนนัดสุดท้ายในวันนั้นทุกอย่างสงบเงียบเงางันวังเวงกลิ่นคาวเลือดอาจค่อยๆเจือจางห่างหาย6ชีวิตที่ถูกเป่าปลิวปลิดวิญญาณ ออกไปจากเรือนร่างพวกเขาอาจเดินทางไปสู่ภพชาติและความน่าจะเป็นใดๆก็ตามแล้วแต่ความชั่วที่กำเนิดเกิดก่อ ทั้งหมดนี้คือย้อนรอยคดีในตำนาน วิสามัญ6ศพ โจด่านช้าง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ